ก็เป็นยังไงบ้างล่ะฮะก็เป็นการร่วมมือกันระหว่างแมกโนเลียแล้วก็เฮอร์ชี่นะครับเป็นที่สุดของที่สุดของแต่ละแบรนด์พอเขามาร่วมมือกันเนี่ยก็รู้สึกว่าน่าสนใจแล้วก็น่าทานมากขึ้น
อืม
ค่ะ ก็เรียกว่าเป็นความเข้มข้นของไอศกรีมจากแมกโนเลียแล้วเป็นความเข้มข้นของช็อกโกแลตจากเฮอร์ชี่ที่มาเอ่อ
อ่า
X กันค่ะ ก็รู้สึกว่าเราก็จะได้รสชาติที่มีความกลมกล่อมหอมละมุนมากขึ้น
อืมได้ลองหรือยัง
เรียกว่าเปิดประสบการณ์ใหม่ของ ผู้บริโภคครับ
เห็นมีสองรสชาติด้วยมัน
ใช่ค่ะ
ใช่ฮะ
ยังไงบ้างคะมันตอบโจทย์
ตอบโจทย์นะสำหรับผมผมชอบรสคลาสสิกนะก็เป็นเป็นช็อกโกแลตกับวานิลาก็เป็นอะไรที่แบบลงตัวกันอยู่แล้วครับพอได้เฮอร์ชี่กับแมกโนเลียเนี่ยมาร่วมมือทำก็มันเป็นประสบการณ์ที่แบบอย่างที่ผมบอกนะว่าคุณภาพของสินค้ามันก็จะเพิ่มมากขึ้น
พวกเรายังไงบ้าง
ค่ะ โดยส่วนตัวด้วยความที่ไอศกรีมของแมกโนเลียหนูรู้สึกว่าเขามีความหอมหวานละมุนอยู่แล้ว แล้วพีก็เป็นแฟนของเฮอร์ชี่ตัวช็อกโกแลต cookie and cream ค่ะ พอเขาเอามาผสมกันแล้วเวลาเราเคี้ยวหนูรู้สึกว่าแบบมันได้กรุบกรุบนิดนึงอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็รสชาติเขาก็อร่อย
เปล่าพี่เห็นหางตามีคนบอกว่าละมุน
อร่อยแบบกินแล้วแบบ
ครับละมุนจริงครับ
หอม ใช่ค่ะ
ปกติเราชอบกินไอศครีมช่วงเวลาไหนอะไรยังไงบ้างคะ
อุ้ยผมนะ ช่วงกลางกลางวันตอนคืนผมก็ชอบกินฮะเวลาแบบวันว่างๆดูหนังหรือทำทำกิจกรรมอะไรผมผมก็จะชอบแบบหยิบไอศกรีมขึ้นมาทาน ครับ
ส่วนของพี่ พี่กินได้ตลอดอยู่แล้วค่ะ <laughs> เพราะว่า
จริงนะ
เพราะว่าหนูหนูชอบทานแล้วโดยอากาศร้อนๆแบบนี้หนูรู้สึกว่า กินได้ตลอดเลยค่ะ
อืม
อยากให้ฝากติดตามเลยค่ะสามารถซื้อได้ที่ไหนหรือว่าเรา
อ๋อก็
ใครที่ชอบทานสาวกไอศครีมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับผม ใครที่เป็นสาวกไอศกรีมนะฮะก็ฝากแมกโนเลียกับเฮอร์ชี่ไว้ด้วยนะครับก็สามารถหาซื้อได้ที่แมกโนเลียแมกโนเลียตู้เหลืองได้ทั่วประเทศเลยนะครับหรือว่าร้านค้าทั่วประเทศครับ
ใช่ค่ะ ค่ะก็สามารถหาซื้อได้ตามห้างสรรพห้างสรรพสินค้าชั้นนำทั่วประเทศเลยค่ะ มีสองรูปแบบนะคะ ก็จะเป็นแบบ stick แล้วก็เป็นแบบ cup ค่ะ ก็อยู่ที่ว่าเราชอบแบบไหนเลือกได้หมดเลย
ครับ
อืม อ่าโอเคถามถึงงานวันนี้หน่อยทั้งคู่เป็นยังไงนะคะกลับมาออกอีเวนต์ด้วยกันอีกครั้ง
เกือบแล้วครับ
แฟนๆเยอะ
เกือบแล้วฮะ
อืม
เกือบอะไรคะ
เกือบไม่ได้จัดแล้วครับฝนตกฝนตกหนักมากแต่ก็ผ่านพ้นไปได้ด้วยดีครับ
อืม
รู้สึกดีใจมากๆที่ได้มาเห็น บ้านฟ้ารวมตัวกันเยอะมากๆครับวันนี้
อืม อืม อีกแล้วคะ
หนูเหรอคะดีใจค่ะ ดีใจที่ฟ้าฝนเป็นใจทำให้งานวันนี้ได้เกิดขึ้นอย่างไม่มีอุปสรรคอะไร แล้วก็
ครับ
เป็นเรื่องราวดีๆ ที่วันนี้ได้แบบกลับมาเจอพี่ๆบ้านฟ้า บ้านพี่ก้าวแล้วก็บ้านพีทุกๆคนเลยค่ะ
อืมอืม
ครับ
จากแบบ ความคิดถึงอะไรอย่างเงี้ย มันได้แบบมาเจอกันแล้วก็แบบหายคิดถึง
อืม มีผลงานอะไรที่จะกำลังทำอยู่ไหมคะตอนนี้
ตอนนี้เหรอคะ
ขออุบไว้ก่อนครับ
อืมหน้าตามีพิรุธมาก
ผลงานส่วนตัวนะขออุบไว้ก่อนครับ
อ่ะ
ผลงานส่วนตัวหนูก็ขออุบไปก่อนเหมือนกัน
เออแล้วงานละครละครเรายังไง
หมายถึงคู่กันหรือว่าหมายถึงของเอ่อ
อ่าถ่ายละครคู่เลย
อ่า
แสดงว่า
ในใน
แสดงว่า
ก็ฝากด้วยนะครับฝากผู้จัดด้วยนะครับ
ใช่ค่ะ
ไม่ตอบคือมีพิรุธ มีมี
เปล่าเผื่อมีผู้จัดแบบว่าแวะมาเห็นแล้วก็อยากอยากเพิ่มหรืออะไรอย่างนี้ก็
อืม
ก็ได้ครับ
อืมเคมีอะไรใหม่ๆอย่างเงี้ยหลายคนก็ชอบอะไรอย่างงี้ฝากผู้จัดนิดนึง
ใช่
อ่ะแล้วละครเดี่ยวของเราทั้งคู่อะค่ะตอนนี้ไปถึงไหน
อะไรนะครับ
ละครเดี่ยวทั้งคู่ไปถึงไหนละ
ละครเดียวของผมเหรอก็มีคุยคุยอะไรบ้างครับที่แล้วก็มีทั้งที่ยังถ่ายถ่ายไว้แล้วก็ใหม่ในอนาคต เดี๋ยวได้ข้อมูลอะไรเพิ่มเติมหรือว่า
อืม
มี fitting หรืออะไรเงี้ยก็จะมาแบบแจ้งอัปเดตให้ฟังเรื่อยๆเลยครับ
อืม
ค่ะ ส่วนของพีก็มีที่คุยคุยไว้ด้วยเหมือนกันค่ะ แล้วก็จะมีที่รอ on air ชื่อเรื่องว่าแสงรักค่ะใช่ทางช่องสาม
อืม
ครับ
ค่ะ แล้วก็มีภาพยนตร์ชื่อ เขาชุมทองคะนองชุมโจรค่ะ on air ใน
ขออีกรอบ
เขา
เขาชุมทองคะนองชุมโจรค่ะ on air ในแพลตฟอร์ม Netflix ค่ะ
อืมช่วงนี้เหมือนงานหนังจะเข้าทีค่อนข้างเยอะนะ
ครับ
เข้ามาได้อีกค่ะ <laughs> เข้ามาได้อีกเลย
เหมาะนะน้องเหมาะกับภาพยนตร์มากเลยครับ
อืมแล้วตัวพี่เก้าล่ะ
ค่ะ
ผมก็เหมาะนะเหมาะนะ
พี่เก้า ยังเข้าได้อีกค่ะ
ครับผมยังเข้าได้อีกครับ
อืมถามถึงหนังค่ะที่ถ่ายด้วยกันทั้งคู่ไปถึงไหนแล้วตอนนี้
ไปถึงไหนแล้วนะ
หนังตอนนี้หนังเอ่อตาม follow ใช่ไหมคะ ตอนนี้ก็มีคุยคุยกันอยู่ค่ะวางแผนว่าจะ launch ออกมาเมื่อไหร่ยังไง
อืมถ่ายจบแล้ว
ถ่ายจบเรียบร้อยค่ะ
อืมการันตีความหล่อแน่นอนสำหรับเรื่องนี้
โอ้
ความหลอน
โห
น่าจะออกแนวหลอนครับ
อืม
หลอนค่ะ
อืม
ครับ
รอดูได้เลย
อืม
เดี๋ยวว่าเดี๋ยวว่าจะไปคานด้วยกันเร็วๆนี้เตรียมตัวไปถึงไหนแล้วบ้างคะสองคน
อ่า เตรียมตัวไปถึงไหนแล้วเหรอฮะก็ เพีย มีอัปเดตอะไรไหมฮะ
ตัวพี ตัวพีก็ มีเตรียมตัวไปหลายอย่างมาก ๆแล้วค่ะ ตอนนี้ก็คือเหลือแค่รวบรวมแพ็คของใด ๆ แล้วก็เช็คความเรียบร้อยใช่
อืม fitting ชุดหรือยังคะ
เรียบร้อยค่ะ
อืมมันทำทำให้หน่อยให้ฟังหน่อยได้ไหมว่าจะเป็นแนวไหนยังไง
เอ่อชุดของพีก็ ค่อนข้างที่จะ ใกล้เคียงกับตัวพีนิดหน่อยเราอาจจะเขาเรียกว่าเหมือนใส่แล้วรู้สึกว่าใส่แล้วมั่นใจใส่แล้วเดินสบายเดินง่ายค่ะ
อืม
จะเป็น feel นี้
อืม
จริงๆเรารู้สึกยังไงบ้างกับงานระดับโลกเลยที่เราเป็นตัวแทนจากประเทศไทยอะไรอย่างเงี้ยไปร่วมงาน
<laughs> สำหรับผมนะครับสำหรับผมรู้สึกดีใจมากๆก็ก็เป็นประสบการณ์อย่างที่เคยพูดไปหลาย ๆ ครั้งว่าสักครั้งหนึ่งเนี่ยพอเราทำงานในวงการเนี่ยพอเราได้ไปเดินผมก็รู้สึกว่า เออมันก็เป็นอีกประสบการณ์หนึ่งที่ เออเราอยากจะสัมผัส แล้วก็เรื่องหลาย ๆ อย่างนอกจากเป็นเทศกาลหนังแล้วเนี่ยมันก็ยังมีแบบว่าศิลปะทางด้านแบบแฟชั่นอะไรด้วยอะไรแบบเนี้ยก็รู้สึกดีใจแล้วก็แบบว่า อยากอยากอยากไปมาก ๆ เลยครับ
อันนี้เป็นคานครั้งแรกของแมทใช่ไหม มี match match กันไหมครั้งแรก
ครั้งแรกเลยค่ะ
match กันไหมนี่ต้องต้องให้ทุกคนตัดสินครับ ว่าว่าทิศทางของชุดของเราสองคนเนี่ยจะจะจะถูกใจทุกคนไหมจะ match กันไหม
แสดงว่า
เราสองคนได้แชร์กันไหมส่งรูปให้ดูไหม
ส่งค่ะมีการแชร์ค่ะ
มีช่วยกันเลือกไหม
ใช่ครับ
ให้ให้ดูกัน
เพราะว่ามันก็จะมีแบบ หลายชุดมากๆ หลายสปอนเซอร์มากๆ ก็จะเป็น after party ด้วย จะเป็นแบบชุดเดิน red carpet ด้วยอะไรแบบเนี้ย
อืม
ครับ
หลายคนก็บอกว่าเอ๊ะเป็นแบบครั้งนี้เป็นการ go inter เลยไหมคะสำหรับงานที่ผมจะเป็น
ฮะ go inter มากๆเลยก็ต้องขอบคุณทาง เอส แอล ซี Clinic ครับผมที่
ใช่ค่ะ
เชิญให้เราสองคนไป
เห็น photobook ที่เก้า
เป็นยังไงบ้างครับ
launch เป็นยังไงบ้างคะ feedback
อ๋อ
เป็น
รู้สึก ก็คือหมดครับ หมดทั้งสติกเกอร์ทั้ง photobook ด้วย วันนั้นน้องก็ไปแบบว่าไป ไปรับมอบด้วยกับตัว ก็รู้สึกดีใจครับ
อืม
ก็เป็นเล่มที่สองแล้ว
รับมอบ อืม
เล่มที่สองแล้วก็ในอนาคตเนี่ยถ้ามีเล่มที่สามที่สี่ก็ฝากทุกคนช่วยอุดหนุนแล้วก็ support ด้วยฮะ
พี่พีรูปข้างในเป็นไงบ้าง
อะไรนะคะ
เราได้รับมอบมาแล้วรูปข้างในเป็นยังไงบ้าง
ดีมากค่ะ Mood and Tone ดีมากสวยมาก
อืม
เสื้อส่งผมผมส่งหน้าหน้าส่งชุด location ส่งคนคนส่งภาพอ่า
คนล่ะ อ๋อ นึกว่าคนส่งของ
เรียกว่าสวยสวยมากค่ะใช่
ครับ
ถูกใจคอลเลกชันไหนเป็นพิเศษคะ
ปักหมุดหน้าไหน
โอ้มันเลือกยากมาก ๆ ค่ะ เพราะว่าแต่ละรูปแต่ละภาพก็คือให้ mood and tone ที่แตกต่างกันไป แล้วก็มีเสน่ห์แตกต่างกันไป
ฮะ ขอบคุณครับ ขอบคุณมากครับ รู้เหรอเขาคุยอะไรกันอ่ะ
รู้ก็เขามีไลฟ์
อ๋อเหรอ พีพีพีตอบดีๆนะพี
ก็ต้องตัวจริงสิคะ
ขอบคุณมากครับ
ยังไง
ยังไง
อ่ะพี่ก้าวใส่กี่บาทลูกอ่ะดีๆ
หล่อหล่อหล่อทุกมุมหล่อทุกองศาค่ะใช่
ดูดีดูดีดูดี
ดูดี
ครับ
เพราะพี่เก้าใจหนักแล้วเนี่ย
อืม อืม แล้วนอกจาก
อย่าลืมที่คุยกันไว้
โอเค
แล้วนอกจาก photobook ล่ะ จะมีอะไรออกมาให้แฟนๆได้ติดตามอีก
สำหรับผมเองเหรอฮะ ก็เร็วๆนี้ก็ส่วนใหญ่ก็ตอนนี้ก็เป็นผลงานทางด้านวงการบันเทิงก็จะเป็นละครเป็นอะไรอย่างเงี้ย ก็อยากอยากให้อยากโฟกัสตรงนี้มากขึ้นครับ
อย่างอย่าง
ใช่
photobook คู่นี่มีโอกาสไหม
มีโอกาสไหม มีโอกาสไหม
อุ้ย ยังไง
แฟนตกเป็นแฟน
แต่มีโอกาสไหมไม่รู้นะฮะแต่แต่เท่าที่ได้ยินเสียงน่าจะมีคนรอเยอะอยู่ ครับ
เราจะตอบความการตอบรับนี้ยังไง
พร้อมเพย์ ตรงนี้พร้อมเพย์ พร้อมถ่าย
ไว้ฝากผู้จัดที่อยากจะทำให้พวกเราสองคนหรือสปอนเซอร์ก็ฝากด้วยพร้อมฮะ
ฝากด้วยค่ะ
คือแบบมันจะเร็วๆนี้ไหมเพราะ
พร้อมฮะ
fan meeting คู่ก็ไปแล้วอะไรอย่างนี้
อืม มีคิดไว้บ้างไหม
ฝากติดตามฝากติดตามค่ะ
ครับ
โอเคค่ะ ขอบคุณค่ะ